เมื่อเช้านี่ไปยามกับแม่ปาง
โอ้
ว้าอู้อู้เกือบบาดมือ
บาดบ่พ่อ พ่อน้อยเฮ็ดใหม่ตัวนี่ใส่คือว่าเอาผ้าสแลมไปปิด
รอปลาสุกก่อนจ้ะ ใช่มักแต่แต่เห็ดอันนี้
แม่นบ่ครับใส่
อันนี้เป็นเห็ดหูหนูแบบเก็บจากตอไม้นางมาเลยเดะ
ยั่วๆลงไปครับ
จิ้มต้องจิ้มสิ่งที่พ่อหามาไว้
อืม สีน้ำนะครับ
แกงปลาดุกเสือผักชีเสือเห็ดหูหนู
ใส่เห็ดตัน
เดี๋ยวเบิ่งข่าวมันบ่สิงเลยบ่ลงเลยครับ
ว่ามันตาย
ว่าละ ถ้ามันถึงก็สิยึดยึดอยู่แม่ปลาดุก
พ่อกำลังเฮ็ดหยังครับ
สวัสดีครับพี่น้อง แฟนครับทุกมองทุกวันครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังว่าจะเอาปลาไปเอ็ดโคลูกสาวว่าละแกงเสื้อผักซี่สู้กินครับ นี่มาเบิ่งเด้อครับ
ปลาปลาพ่อได้มาจากทางไหนนี่ครับ
ปลาถือเบ็ดแน่ถือมองแน่และลุสะสมไว้มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับ
โอ้โหตกใจเหมือนครับพี่น้องครับดูว่าแตะกล่องเป็นหยัง <laughs> ได้แล้วครับ
กล้องเป็นไปเลยลูก
กล่องมันกันสั่นเริ่มเปิดตัวหนึ่งครับพ่อพ่อ้ครับ
โอ ของแม่น
ปลาดุกหน้าปลาโถ
เบิ่งเบิ่งตัวปลาดุกพี่น้อง
จะมาอ้วนมาพี่เคยเถอะครับ ปื
ตัวปลาดุกนี่ไม่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง
๊ด ปลาโถ ปลาเบ็ดตีนี่ครับพ่อปลาปลาดุกตัวนี้ครับ
จับตัวใหญ่ จักตัวเลอถือเบ็ดถือด่างพ่อก็ลืมแล้วมันมันใหญ่สูสีเดียวถือถือเบ็ดก็ได้ถือด่างก็ใหญ่นี่แต่ตัวใหญ่ๆมาพี่น้อง
ครับ โอ้
ตัวนี้นะ
ได้ถ่ายคลิปอยู่แม่นบ่ครับพ่อครับมื้อนี้
อันเมื่อเช้านี่ไปยามกับแม่ปางก็ถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งอยู่เด้ถือมองสามตัวแต่ว่าตัวนึงปีงอยู่แล้วมึงเห็น
โอ้
ว้าอู้อู้เกือบบาดมือแต่ว่าพ่อหักแง่งไว้แล้ว
บาดบ่พ่อ โอ้โหพี่น้องครับ
<laughs> ต่อมันก็เป็นธรรมดาได้ต่อมันก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อน้อยเอาปลาก่อนเด้อครับพี่น้องครับผม
เอาสองตัวนี่ก็พอละมาดู
ครับพ่อ
เนาะ
นี่ครับบรรยากาศยามแลงๆครับผม
พอเสือน้ำเลยโอ้เกือบเป็นบาท
อืมกระถินหน่อยคือหัวเหลี่ยมมงๆใช่เนาะครับ
เสร็จก่อน
ดำแต่ใจ หน่อยว่าดีได้เห็นเนาะเพื่อน
<laughs>
โอ้ย สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีก่อนจั่งสิเว้าสู่ฟัง
ครับ
น้ำดำน้ำบ้าน
ขึ้นบ้านใหม่วันที่สิบ
ครับ
น้ำน้ำบ้านนั่นดำ
วันที่สิบแม่นบ่เก็บเมี้ยนถ้วยชามโน่นนี่นั่น วันที่สิบเอ็ด ขนตู้ขนหมอนขนผ้าห่มขนสมบัติแม่ย่าแม่เอ้ยเป็นความภาคภูมิใจได้แม่ย่าสมบัติหลาย หมอนประมาณสองร้อยใบ หมอนคิด อัน วันที่สิบสามเอ้ยบ่แม่นสิบเอ็ดขนเนาะสิบสองก็เริ่มมาขนมาต่อ
ครับ
มุเจ้าเอาตู้เราไปไว้ใส่หัน
น้ำมาอันนั้นอันนี้ อุ้ยหม้องเรือนครัวน่ะได้เก็บของแม่ตู้เบิด บ่ต้อง
เราบอกว่าอยู่ขอให้แม่เอาตู้จักหลังแม่
แล้วได้สมใจแล้วได้ครับแม่ครับตู้สองอันเขาในห้องครับ
ก็เลย เป็นดำๆจักหน่อยเด้อค่ะ ตากแดดตากฝนตากลม
นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้กฐินน้อยจะเฮ็ดเมนูสู่หยังล่ะครับสู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินเพิ่นเบิ่งนะครับ
แม่เว้าอยู่ว่า
สิแกงปลาจ้าใส่แกงปลาดุก
เราเว้าสู่ฟังแล้วว่าขอให้เอาไว้แหน่เรา
ใส่ผักชีลาว ใส่เห็ดกะตันนำเด้อค่ะ ผู้ไทยเอิ้นเห็ดกะตัน
เฮ็ดกระตั้น
อั่น ผู้ อั่น ปกติเอิ้นว่าเห็ดหูหนูจ้ะ
อืม
อะ ตำแจ่วก่อนค่ะ เว้าพื้นเว้าขวัญแม่ย่าอีกแล้ว แม่ม่วนว่าจั่งใดรู้บ่เมื่อคืน แม่ม่วนว่า
อ่า
บ่ให้เมือง่ายดอกแม่ปาง <laughs> ให้เฮ็ดแนวกินอยู่พี้ก่อน
อืม
ไอ้ออกมาจากกับเหงา
<laughs>
เหงาเหงานะคนว่าบ้านยาตาคุยนะมันของอ้ายบ้านนั่น
พอไปจ้ะ
เอาละครับ
สอดพอวอสองนั้นสองนี้ใส่ก็ได้
แต่ว่าเราก็หากินหมาสองหมื่น
เมื่อวาน โอ้ เมื่อวาน เมื่อกี้ใส่ตำ อั่น หัวหอมแดงกับกระเทียมใส่นำ มื้อนี้ใส่หอมแดงจ้ะ เพราะว่าต้นหอมใส่นิดนิดหนึ่ง เผ็ดบ่น้อพี่น้องเอ้ย
ลืมแม่ลืมบอกให้ใส่ซื้อ
ซื้ออะไรจ๊ะ
อันนี้มาซื้อมากก็บ่ได้ใส่
ว่าเอาแต่ผักชีใส่กับผักชีเหรอ
เจ้าก็ซื้อเกินไป
อืม นี่มะเขือเคือนะจ๊ะ
เป็นแกงปลาแบบโบราณครับผม
แกงปลาสูตร พ่อน้อยต้องใส่ เคี่ยๆนำจ้ะ
ตำกับไส้ครับเพิ่งมาจากอีสานบ้านน้องหน่อยครับพี่น้องไปขึ้นบ้านใหม่แม่ตู่มา
แม่ตู่ว่าจักหน่อยมาอีกเด้อพะนะแม่
บ่ได้บ่ได้
<laughs>
ขายของขายของเด้อแม่ตู่เอ้ยหาเงินหาคำละแม่เอ้ย
ต้องเข้าใจเด้อแม่ตู่เอ้ย
ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ
ดูพุ่นสมาธิหลายอยู่ดอกดูพี่ตี้เหงามากเลย สองเถาคำมานอนอวยหลังกัน
คือฮอดใจอยู่บ่แม่
คือหอตอนนั้นมันเงียบเนาะ
เอ้า
ปรุงรสด้วยผงชูรสครับน้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อยค่ะ
ขาดบ่ได้ปลาแดกของเฮาครับผม
เดี๋ยวนะคะ เกลือก่อน
เกลือก่อนบ่ครับ
เสียงรถไออินเขาก็มาตะนะ
ปลาแดกแม่ปราง เบิ่งกันนะครับ
ใครคือบ่ซื้อปลาแดกมา
อืม
มื้อนี้บ่มีแม่แม่
ร้านแล้วบ่เปิดบ่
เปิดอยู่แต่ว่ามันบ่มี นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เพราะว่า
เพราะว่าหยังครับ
ปลาดุก เทื่อแรกเขาพอว่าเอาสองตัว บัดนี้ย้านลูกบ่อิ่มจัดสามเลยค่ะ
จะสามตัวครับบ่เลยครับ
เมียหน่อยแล้วศูนย์กับเขาหลายเด้อ โควิด
ถ้าเราได้กักตุนปลาเราก็สิมีความสุข ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ
คืนถ้าปีกปลากระแยงเนาะ
อีกบ่จักหน่อยเนาะ
ครับผม
อืมจักหน่อยบ่พอเป็ด
<laughs> ไป
ไปค่ะมีไฟบ่ล่ะไอ้จังเดี๋ยวเด้อ
ไออินกับมาตาหน้าแล้วครับพี่น้องกำลังเอารถไถเขาจอดครับอืม
มื้ออื่นเราสิไปดำนาซอยพ่อฮักแม่ฮักเราบ่เนี่ย
ไปไปตัว
<laughs> โอ้ตาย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 ดำนาได้บ่เนาะ
<laughs>
ก้มลงบ่ต้องทดสอบการก้มก่อน
พอหน่อยเห็ดไม้ตัวนี่ใส่ขั้วเอาผาสแลมไปปิด
แม่นมันอันยามซ้ายขาตะเกียงตางูมันแดดครับยามบ่ายอ่ะ
เบิ่งกันครับ อืมแจมแจมแจม
เราอยากลูกสาวเราดำ
ตอนนี้ก็ดำแล้วล่ะครับ
ดำ <laughs> ดำ
เบิ่งสีผิวครับผม
เทั้งดำเทั้งไหม
พี่นึกว่าจะถึงทั้งทั้งดำทั้งแหล่
ทางมันดอกสวยงามอยู่ที่ใจ
<laughs> มาคือเขาหั่นล่ะ
งามอยู่ผัวก็ได้แล้ว
ข้างหมอไว้ครับ
นอกจากเขาสิปะโอเครอน้ำเดือดค่ะ
พี่น้องครับระวังรอดให้หมอเดือดครับผมบรรยากาศไหมครับเฮียเนี่ยเผานี่ตามเพลงเดือนเพ็ญไหมครับพี่น้องเดือนเพ็ญสวยเย็นอลามไหมครับไอ้อีหยังก่อนครับไส้เพลงเดือนเพ็ญหนาเดือนเพ็ญสวยเย็นเป็นอลามนภาแจ่มดวงดวงงาม
อิหยัง
อ๋อสุมไฟตามข้อ <laughs> ขออภัยหลายๆครับพี่น้องนี่ยายสั่งเรากำลังสุมไฟสุมหยังให้งัวให้ควายครับภาพบรรยากาศยามมื้อแลงฝนตกลงมาเมิดมือครับกะทิน้อยกำลังเก็บผักอีตูอยู่อยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผักอีตูก็โอ้ย
งานมาอีกแล้วอันเออทรายขออธิบายมีคนบอกว่ากล้องพังหรือเปล่าจั่งซี้นะอันเสียงอันนี้เป็นเสียงแมงบ้านทรายเอิ้นว่าแมงอีดเออแมงอีดนี่ล่ะค่ะมันสิร้องประมาณช่วงหัวค่ำจั่งซี้แต่ว่ากล้องบ่ได้พังเด้อจ้าเสียงเพลงจากบ้านทุ่ง
โอ้เตาเฮานี่ตัวหนังสือเริ่มเริ่มบอกแน่แล้วตัวนี้ครับ
อุทิศแด่บ่มีแล้วค่ะ
<laughs> น้ำเดือดแล้วครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามีหม้อนึ่งมาแทนเด้อตำอุทิศแด่
ที่
บัดนี้เอาปลาลงเด้อค่ะอาจจะเป็นภาพความรุนแรงบ่มีบ่มีค่ะ
ปลาลงไปครับผม
<laughs>
นี่ครับเอาปลาลงเรียบร้อยแล้ว
เอาปลาลงแล้วอย่าคะลนนะคะ
ถ้าขลนมันจะ
คาวค่ะ
มันจะคลาว
แต่ว่าเฒ่าพ่อว่าสมัยโบราณก็ต้มน้ำพร้อมต้มปลาเลยเดะตำ
แม่นบ่ครับ
มันมันมันก็เป็นสูตรของเพิ่นของมันลูกเอ้ย
บ่
อันนี้เราก็รอมันเดือดก่อนยังเสิร์ฟมันยังตอนงามดี มันยังไม่ค่อยมุนคันเราเขาล่นดูมันมุน
เฮ้ย
รอปลาสุกก่อนจ้ะ
โอ้ยเดือดแล้วกลิ่นหอมมากเลยครับ
เสิร์ฟเห็ดกะตันลงไป
อืม เห็ดหูหนูบ่แม่นนี่ครับ
ก็บ้านผู้ไทเอิ้นเห็ดกะตันเนาะ สิว่าแนวเลอ
โอ้ยเสียงแมงอันนี้แหมครับไซ
ใช่มักแต่เด้อเห็ดอันนี้
แม่นบ่ครับไซ
อันนี้เป็นเห็ดหูหนูแบบเก็บจากตอใหม่มามาเลยเดะนี่
อ๋อแม่นบ่ครับ
จ้ะ
พ่อเก็บมาบ่ครับ
อั่น พูน คนส่ง
อ๋อเฮียส่งเก็บมาป๊าดคือหอมปลาแท้
คนได้เลยค่ะบัด
อย่าคนแรงนะครับเนื้อปลามันจะผุ
เดี๋ยวรอเห็ดสุกจักหน่อยก่อน
เป็นจั่งใดไซเมื่อยบ่ครับ
อันใดคะ
<laughs> เป็นทรงสีแบบว่านั่นจักหน่อยเด้อเด้อครับ
เมื่อยอยู่เดะค่ะ
ไปจัดเรือนจัดนั่นจัดนี่
แต่ว่าก็ เมื่อยสุขใจอะนะคะ
เมื่อยกายแต่ว่าสุขใจครับผม
ประมาณนั้น
ได้จัดเรือนจัดหยังให้
คันบ่ไปเก็บช่วยแม่ย่าก็สิบ่แล้ว
<laughs> อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวรอนี่สุกครับโถ่หอมปลาดุกครับ
แล้วก็
นะครับ
ผัก
ผักชีผักชีลาวครับผักบัว
ผักบัวสวน
ช่วงนี้กับเมนูแนวกินนี่เป็นกฐินหอมเป็นผู้เฮ็ดครับผม
อือฮึ
ยั่วๆลงไปครับ
กินต้องกินสิ่งที่พ่อหามาไว้
ไปอัน
ใส่ก็หลายก็ยากอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าโควิด
แล้วก็กินแบบนี้ก็ประหยัดเงินเดะครับแต่ก่อนตำเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นครับโอ้ยใช้เงินนี่แบบเล็กๆน้อยๆปะไส้เนื้อย่างปะไส้เนื้อย่างปะไส้ชาบู
มันแม่นเดะอ้ายต้อม ข้าวเหนียวก็ยังได้ซื้อเพิ่นกินน่ะ
แม่นครับ
อยู่นี่นั่น
แต่ว่า
จกคำใหญ่ปานใดก็บ่อันนี้ มีเหล้าขาวอยู่เรือนก็อุ่นใจอยู่ค่ะ
ครับพอกลับมาอยู่บ้านแล้วเงินแทบบ่ค่อยได้ใช้เนาะไส้เนาะแต่ว่าจะจะใช้เกี่ยวกับการพัฒนาช่องไปเสียมากกว่าครับผมตอนนี้สิซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อกล้องซื้อโอ้หลายอย่างอยู่เลยครับ
เบิ่งให้แหน่เด้อค่ะ
<laughs> พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
ข้าวพ่ออยู่ไสล่ะบัด
พัฒนาคอนทงคอนเทนต์ไปช่วงนี้ก็ขายของก็ได้ยากแหน่จักหน่อยครับผมนี่ครับเริ่มสุกได้ที่แล้วครับโอ้ยหอมผักชีลาวเอาผักอีตู่ใส่บ่ทันได้ใส่บ่ครับคือบ่มีกลิ่นปานใดครับแม่นบ่ครับ
กับผักชีลาวมันหลาย
อ๋อ
เดี๋ยวรอพ่อมาชิม
เดี๋ยวรอพ่อน้อยก่อนครับแผนก คิว ซี ของเราครับ
สุกแล้วบ่ลูกบัดนี้
สุกค่ะ
ครับพ่อ
โอ้คือหอมผักชีใช่ปะโอ้ยเสือเห็ดหูหนูเห็ดตันอย่างคักผู้ไทย
ยำๆเป็น
ผู้ไทยฮ้องเห็ดตัน
เฮ็ดได้บ่
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง อืม
เรียกว่าจางอยู่
คือแซ่บเถอะลูก
บ้า
สุดยอดเลยพี่น้อง
ปรุงหม้อซะ
พอดีเป๊ะเลย ละปรุงแล้วได้ครับบาน หอมบ่พี่น้อง
ฮ้อนบ่บ่
ฮ้อนก็รอแล้วลูกพอจับได้อยู่
อืม <laughs>
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอาไว้ให้อายก่อนนะ
กุลุยกุลุยบ่
เออ
อันนี้น้อยโดนอีกแล้ว
ห่วย เสือเบ็ดเนี่ยปลาขาวไว้หลังนึงอยู่แน่แล้วมืออื่นเอาปลาดุกซ้ำเสือปลาดุกตัวเฮาดำพาน
บอกเด้อ
ฉันได้ใส่ทานมา
โอ้ยสบายพอที่ก็จะกรอบ
แม่แม่งอันนี้รบกวนเฮาล่ะ
แม่ครับกระโดด
หอม
เป็นจะเสียไว้แบบ
หอมผักชีลาวครับ หัวควนปุบเลยครับผมแต่มาอยู่ทางควนกับขักจังนี้ แว่นตากับควน
มองมองมองก็กระจัดทำไมจะเด้อบัด
เออ อืม สีน้ำนะครับ
หิวข้าวเลย
มาได้ครับพี่น้องแฟนคลับครับ
มาครับพี่น้องบ้านนี้มากินข้าว แกงปลาดุกเสือผักชีเสือผักเนี่ยโอ้มีแม่นอันนั้นเสือเห็ดหูหนูว่าเราว่าเห็ดเสือ
ใส่เห็ดตัน เห็ดตัน
ตัน
ผักเสือ
กับหน่อไม้ครับผม
มาอินมากินข้าว
อันนี้แกงเส้นเราไม่ส้มบ่
เฮ้ออัน
อ้ายต้องเอาเนื้อห้องไป
แกงเสือผักชีมื้อนี้
ฮ้อน
เดี๋ยวเลย
โอ้ย ว่ามันเปื่อยดีนะนั่นนี่ตักถือกลางมันว่างั้น
มื้อเจ้าได้กินกับหยัง
ทอดไข่แมงอีซอน
หือ
แล้วก็อั่นดำนาแล้วแล้วยังตะกร้า
โอ้ย สุดยอด
แล้วเปล่า
เอานาเราอัดตะกร้าแล้วบ่
แล้วเปล่า
เออใคร
ได้เฮ็ดนำเลย
กับเจ้าละ
บอก
อืม
เพราะว่าเจ้ามีไหมเนาะ
ให้กินนำแหน่เด้อท่าน
อืม
ถ้าเกี่ยวก็ได้
ปลาแดกบองครับผมเสียบๆนัวๆครับ กะทิหน่อยเป็นไงเนาะกะทิหน่อย
หือ
ดำปี้ๆข้อยว่าน้ำบ่ดีน้ำบ้านนั้นเนาะอินบ่คือน้ำบ้านเรา
เอิ้นเอิ้นพ่อแม่พี่น้อง พาเมียตากแดด
บ่ต้องไปอีกดอกลูก
กวดเฮียนกวดซ่านอยู่
เราไม่ไปซับมาก็ได้กินแล้วได้พี่น้อง
อืม เบิ่งเอาต้นหน่อไม้ให้
ไม่ไปเลย
หน่อไม้ไผ่ป่าดิ
ให้ป้าได้อีกแซ่บ
อื้อหือ
หอมมาใส่
กินกับปลาแดกบอกเฮาเดี๋ยวครับ
ลุงไปเอาปลานำไปลุงหรอบ่อยู่
เราโทรมาจะซื้อเลยล่ะ
อยู่อั่นสะพานสองพุ่นเด้
น้ำไปฮอดคุณ
ตอนนี้เห็ด
เออ
เคยขี่รถไกลมา
หูหนู
ส้มอ่อนส้มหยังเต็มอยู่
เอาเสื้อกับตอนปลาหน่อยกันนะ
มันเป็นแบบบวกจกลวกลงแบบ
เราได้ทางอยู่ตัว
ลุงสิทธิ์ว่าอั่นเขาบ่มาดอกมื้อนี้แล้วว่า
ตอนใหญ่ๆอยู่ทางลุ่มบ่ลูก
<laughs> เฒ่าอ่อน
เดี๋ยวนะให้ควานขึ้นมาก่อนนะพี่น้องโอ้ปี้ ปลา นี่
ปลาดุกนาแซ่บเด้อ
โอ้ ปลาดุกนาแซ่บเด้อพี่น้องบ่คือปลาดุกตลาดปลาดุกตลาดก็แซ่บ
ทอดกรอบกรอบแล้วมึงเหรอ
คำนี้ครับ
เข้าปากผมบ่
อืม ยำกรึบๆจำแจ่วปลาร้าบองพ่อน้อยซอยเดิมครับผม นี่ครับเบิ่ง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 ปลาร้าบองครับผม สีสัน แต่แซ่บบ่ครับ มาเลยครับพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับพี่น้องเอ้ย
นั่นว่าเตียบทอง
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ ทุกมองทุกบอนละ
สวัสดีครับ
เอิ้นเราก็ปิ้งปลากระแยง
จำเว้าให้แต่ใส่ว่าดำเจ้าของก็ดำ <laughs>
มาเด้อแม่ยายตู้วัยรุ่น กินข้าวนำกันเด้อทีมงานอีสานเมืองน้อยสุผู้สุคนล่ะครับ
อีกจักเดือนพู้นเด้อแม่ตู้ มันพ้อหน้ากันบัดนี้
นอนนำสามคืนแล้วล่ะ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดเฮียนหกเด้อแม่เด้อ
คิดฮอดก็อดเอา บ่ได้เที่ยวดู๋คือเก่า
บ่าวปุ้ยก็มาเด้อบ่าวปุ้ย
บ่ปุ๋ยมาเด้อ มาใส่เบ็ดนำแม่ปางเด้อ นำพ่อน้อย
ปลาดุกมีแต่รุ่นกำครับบ่าวปุ้ยเอ้ย
<laughs> ไอ้ปุ้ยก็ได้ที่อยู่อยู่เดะครับ มื้อนั้น
ม่วนจนมาฮอดหกทุ่ม
บ่ <laughs> ตาล่าเงินเหินใหม่เนาะ
เว้าพื้นเว้าขวัญกัน
แม่ตู้เลาว่าขอให้แม่เอา อั่น ไปไว้จักตู้แหน่เด้อลูก เรือนครัวก็ได้เลาว่า
ได้เข้าหมดซุตู้แม่
บ่
ได้เข้าฮอดห้องนอน
มันกว้าง ตู้น่ะ
ทรายรู้โตนแม่ย่าทรายก็เลยเอาเข้าไปให้ ตู้เสื้อผ้ากับ ตู้อิหยังพู้นน่ะ
อือ ก็จั่งซั้นตั่วเนาะ
ยำเห็ดตันแซ่บเลย เห็ดตันคือเห็ดหูหนูนะครับพี่น้องผู้ไทยห้องเห็ดตัน ห้องมีชื่อเดียว
ทรายก็นึกว่าเห็ดกะตันนี่ล่ะ ตันซื่อซื่อหรือมีกะตัน
อืม ตันก็คือรวย
เอ้า
เห็ดตัน
<chuckles>
เห็ดหูหนู คนไทย
แค่อันตันน่ะบ่
อืม กินเด้อพี่น้อง
เอาเอาสำคัญเรามักจะได้เฮ็ดอันนี้
แน่ พายุสิมาเด้อทราย ขี้โงะขี้แงะ อีพ่อว่าเอิ้นโลดเฒ่า สะโงะสะแงะเพิ่นว่า
<laughs>
จักเอิ้นอ่านว่าจั่งใดบุ
มัน
อิหยังเกาะคะ
จื้อไม่ได้แค่เพิ่นเว้าว่าเสร็จแล้วพายุ
บ่รู้
โย โยคุมิบ่เฒ่า
เดี๋ยวถ้าฟังไหม แมลงเพิ่นละข่าวดอก
เฒ่าเจ้าก็ย้านเว้าโซะโคะโงะโงะไปโลดพะนะ
น้ำอยู่ลำยังขึ้นสูงบ่ครับพ่อครับ
มันโอ้ยลงแน่เลยลูก
อ๋ออีหลีบ่ครับ
เทื่อมันมามื้อแลง
มันเห็นกายเครื่องฟังแล้วมันนี้ลงไปประมาณยี่สิบเซนระวังแรง
แม่ใหญ่สมว่า บ่ต้องสร้างความหวังพะนะไส ไถนาทามเด้อน้าน้อย <chuckles> ฮ้วย ไปดำมาแล้วคือเว้าจั่งซี้เนาะ <chuckles>
ผู้อื่นได้เว้ามาเราก็เลยเว้าต่อ
อืม เลาบอกให้
เพิ่นว่าไทย
คือสิเว้าจั่งซั้น
ไทยญาติธรรมมีเฮ็ดสร้างความหวังหลายเพิ่นมีเฮ็ดตั้งความหวังสูงปีนี้น้ำละท่วมเพิ่นว่า
อ๋อ
อืม อืม ท่วมปีนั้นได้เจ็ดสิบถุง
น้ำท่วม
บัดปีบ่ท่วมได้สี่สิบถุง
หมายถ้ามันท่วมเหิงตายได้เลยเขา
ของเรามีแต่ตอแหมไส ตอนนั้นผู้ช่วยเอ็มเดะเนาะเฒ่า ไปถ่ายโดม
โอ้เออสมัยนั้น
สมัยผู้ใหญ่จ่อย
เพิ่นไปแจ้งน้ำท่วมเด้มันท่วมเราก็ต้องไปแจ้ง
อืม
โอ้ทรายก็คิดพ้อ
เพิ่น
ทรายไป เราไปลุยน้ำตึกสะดุ้งแหมตอนปีน้ำท่วมแหม
ครับ
ปีว่างยามไปเฮ็ดร้านสะดุ้งไว้ มันขี้สะแนงกับ
ตอนนั้นมันกลางมันอยู่บอกว่ามีไหมล่ะไว้คือเสียงแข็ง
กินเถาะ หามาแล้วต้องกิน
เข้ามาแล้วกับตามีค่อยดีครับพี่น้อง
พี่อายกะตา <chuckles>
ต้มหน่อไม้ไผ่ป่ากับปลาเดะบองโอ้ยสุดยอดแล้ว
อ้าจ้อคือจั่งแม่นไปหาเมียแหล้วเนาะคือ
แกงปลาดุกก็แซ่บมานี่ของผักชีห้อยๆเสือเห็ดตันนำคัก
ผักชีลาวมันเด้อแถว หน้าปลาก็กินปลา
มื้อนั้นลมพายุมา มื้อขึ้นบ้านใหม่แล้วแหล้วเนาะจ้ะ
ครับ
ทรายกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ใน อั่น ครัวตารางเราน่ะจิตแหม ทรายออกมาบ่ได้ ทั้งลมทั้งฝน
บ้านเราก็ลมแรงเดะเนาะเฒ่าเนาะ มื้อนั้น
นั่งตะกออยู่ในอันนั้น <laughs> แกงเห็ดก็บ่สุกเป็น อั่น ลมมันพัดเตาแก๊ส
<coughs> ยามมันลมคือมือมันลมนักๆปันเฮาต้นไม้หักตั้งหลายต้น
อืม
ทางพี้เก็บบักเห็บแถวสระบ่
<laughs> มาเฮ็บลงตอนฝนยาฝนยาโลดปกเป๊กปกเป๊กลงมาเฮ็บเอาว่าเดี๋ยวเก็บดิน
อาอิน
จำแล้วบ่เคย
อยู่นอนเฮียน
จำแล้วบ่ได้เห็นบักเห็บมาตั้งแต่โดนแล้วครับ
บ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่บ่ลูก
เคยอยู่ครับรอบหนึ่งครับ
โอ้ ซ้ำ
พี่นิด พี่นิดเก็บไปให้อีแม่กินไหมคะ
นิ้วมือนี่ก็ได้เด้ กูโลโคโลโอ้โหซ้ำลูก
กับอาอิน
ซ้ำเกือบซ้ำลูกหินปะ
เซาปวดบ่
เพิ่นว่ามันเป็นยาอิหยังจักอย่างหนึ่งน่ะครับ
บ่แหล้ว แม่นเพิ่นก็ว่ามันเป็นยา
พ่อก็มีกล้ากินแล้วก็คืดอยู่หรอกว่าเพิ่นได้ยินได้ฟังว่ามันเป็นยาหัว
ข้อยแหล้วกลับเอากลับเอา
บ่
เราบ่เห็นเซาปวดเลย
ก็ว่ามันจังมันผ่านไปเลยลงมาเนี่ยก็เลยมีท่านกล้ากิน
ฮ้วย มันสิผ่านอิหยังหาเว้า เว้าให้ข้อยย้านเด้อ
โอ้ เพลิดเพลินพี่น้องเอ้ยครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเทิงลูกเขยลูกสาวครับเทิงแม่ใหญ่ปางครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากินแกงปลาดุกครับ
แกงปลาดุกอูใหญ่
แกงปลาดุกใส่ผักชีลาวครับพี่น้องหอมหอม
ต้มหน่อไม้แจ่วบองครับ